วันนี้หนูวันนี้หนูจะมารีวิว ไอแพด ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะยังไงคะ เป็นยังไงบ้าง ไอแพด
นี่
นี่ อันนี้ใครซื้อให้
นี่สีฟ้า ดู
จูดซื้อให้ ไหนลองโชว์สิคะ มีอะไรบ้างไหนมี option อะไรบ้าง
หนูเปิดให้ดูนะครับ
ได้ค่ะ
น้องๆมาดูนะครับเรามาเปิดด้วยกันนะครับ โถ เตา เช เชโอ พอ นั่นคือปลาหมึกกันเองนะครับ เช อยาก ว้ายอยาก อันคือยักษ์นั่นเองนะคะ พี่ พี่ นั่นนั่นคือเพนกวินนั่นเองนะคะ
มองกล้องด้วยค่ะ
ทีนี้มาเป็นแต่ละที่ เช็ด ลเปส นานาถะสามารถซื้อเซเว่นได้นั่นเองนะคะเช้าวันนี้ผมจะมา วันนี้ผม
ไม่ใช่ผม หนู หนู
หนู
หนูทำไมคะ
หนูจะ หนูจะเอาอันนี้มานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นนาตาด้วยนะคะเช้าวันนี้ผมจะมา
สำหรับวันนี้ปริญ์ลดาไปแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ